Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Nah, hari ini adalah hari yang pertama yang mana kita akan belajar madah akhlak. Nah, sebelum adik-adik pelajar teruskan kandungan isi pelajar, kita mengenalkan dahulu. Nah, เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ อุสตาซะห์ชื่อว่าอุสตาซะห์มารินีนะคะ นามสกุลปุโรม บ้านอุสตาซะห์อยู่ที่กรงปีนังนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา อินชาอัลลอฮ์นะคะ อุสตาซะห์จะให้เราเข้าใจหลักสูตรอิสลามศึกษาวิชาอัคลัก ซึ่งพวกเราตอนนี้ก็คืออยู่ในระดับการศึกษาก็คือชั้นปีที่ 2 นะคะ อิสลามศึกษาปีที่ 2 ก็คือรหัสวิชาที่เราจะเรียนก็คือย่อมาจากคำว่า อค 22101 นะคะ อค ก็คือย่อมาจากวิชาอัคลักนะคะ 2 ก็คือระดับชั้นมุตวัสซิต แล้วก็ตัวเลข 2 ก็คือชั้น 2 นะคะ 2 มุตวัสซิตนะคะ ตัว 1 ตรงนั้นก็คือ 1 ตรงนี้ก็คือชั้น เป็นวิชาพื้นฐานนะคะ อัคลักอยู่ในวิชาพื้นฐาน แล้วก็ 01 ก็คือเทอม 1 นะคะ เรามาดูว่าจุดมุ่งหมายนะคะ เราเรียนอัคลักทำไมนะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานของหลักสูตรอิสลามศึกษา ก็คือเพื่อที่เราจะเข้าใจแล้วก็อาจสามารถอธิบายพร้อมยกตัวอย่างก็คือจริยธรรมอัคลักรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ataupun akhlak Islam dalam kita hidup harian ataupun nah, panggil apa, เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันนะคะ ตัวนี้ที่อุสตาซะห์เอามาก็คือเป็นหนังสือนะคะ ซึ่งห้องเราก็คือนี่ชมหน้าของหนังสือวิชาอัคลัก แต่ว่าตรงนี้จะเป็นตัวเลข 2 นะคะ ใครที่ยังไม่มีหนังสือนะคะ สามารถที่จะซื้อได้นะคะ ที่ร้านกะเมาะ หรือว่าเราสามารถที่จะเอาของรุ่นพี่ได้นะคะ นี่คือหนังสือของวิชาอัคลัก แล้วการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ของวิชาอัคลักเนี่ย อุสตาซะห์จะ วิชาอัคลักจะแบ่งเป็นรายเทอมนะคะ เทอมละ 100 คะแนน ซึ่งตรงนี้ kandungan atau สาระการเรียนรู้จะมี 4 บทด้วยกัน เทอม 1 นะคะ ซึ่งคะแนนตรงนี้จะเป็นเต็ม 100 เดี๋ยวอุสตาซะห์จะบอกรายละเอียดของการเก็บคะแนนนะคะ Yang pertama, adab masuk tandas, pelajaran yang pertama. Nah, pelajaran yang kedua, adab duduk di dalam majlis. Yang ketiga, adab ziarah. Pelajaran yang keempat, adab percakapan.
นะเรามาดูรายละเอียดนะคะการเรียนการสอนของอุสตาซะห์วิชาอัคลากก็คือนะคะ ตอนนี้เราจะเห็นว่าเราอยู่ที่สัปดาห์ที่1นะคะซึ่งสัปดาห์ที่1เนี้ย ระบบการสอนที่จริงอุสตาซะห์จะ สอนแบบกระบวนการกลุ่มแต่ว่าเนื่องจากว่าเราอยู่ในสถานการณ์วิกฤตของช่วงโควิดทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะเรียนในห้องเรียนได้เนื่องจากทางการแพทย์เขาให้เรานั้นเว้นระยะห่างนะคะอุสตาซะห์จะทำความเข้าใจว่านี่คือบททดสอบ cubaan Allah Subhanahu wa Taala apabila kita kena นะ cubaan เราโดนบททดสอบตรงนี้เราต้องใช้ความอดทนซอบาร์เพราะว่าทุกอย่างที่อัลลอฮ์ได้ให้บททดสอบกับเรานั้นมันมีฮิกมัตนะคะ ตรงนี้การเปลี่ยนแปลงของเราการเรียนการสอนก็คือจะใช้ระบบออนไลน์เดี๋ยวอุสตาซะห์ จะให้เราดูรายละเอียดเรื่องของมารยาทเกี่ยวกับการเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็ต่อไปก็คืออาทิตย์หน้าเราก็จะเรียนเกี่ยวกับหลักอ้างอิงมารยาทนะ ถึง เกี่ยวกับการใช้ห้องน้ำนั้นแบบไหนนะคะหลักฐานจากอัลกุรอานทำไมอิสลามนั้นแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ยังให้ความสำคัญนี่คือความละเอียดของอิสลามนะคะแม้แต่เรื่องเข้าห้องน้ำนะคะเรื่องความสะอาดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะอิสลามไม่เคยมองข้ามสิ่งที่เล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็ครั้งที่สัปดาห์ที่5ก็คือเป็นเรื่องของการเก็บคะแนนครั้งที่1ซึ่งอุสตาซะห์จะเก็บเป็น เมื่อไรเราเรียนจบบทที่1ตรงนี้ก็คือ4สัปดาห์เราก็จะเก็บคะแนนไป10คะแนนด้วยกันนะคะ อัลฮัมดุลิลละห์ cara penilaian นะการเก็บคะแนนของวิชาเนี่ยจะเห็นว่า100คะแนนด้วยกันซึ่งบทแรกอุสตาซะห์จะเก็บเป็น20เก็บคะแนน เป็นละ รูปแบบก็คือ20คะแนนแล้วก็บทที่2ก็20บทที่3เป็น15 15นะคะตรงเนี้ยก็คือเป็น60คะแนนด้วยกันแล้วก็อีก40คะแนนก็คือเป็นคะแนนปลายภาคนะคะนั่นคือคร่าวๆของการเรียนการสอนของวิชาอัคลักนะคะ